LPY SMP EP 4 ประกายไฟแห่งทะเลเพลิง สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิป EP 3 ก็อย่าลืมไปดูด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยล่ะ ไปกันเลย
5 hours later.
อืม
ก็
นั่นไม่น่าใช่โอแมน
ใช่
โอเคครับขอโทษทีนะครับ เมื่อกี้เรือมัน
ฮะไม่เป็นไรครับ
ผุ ครับ ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วคุณโอแมนล่ะครับ
สวัสดี อ๋อคุณโอแมนติดภารกิจที่อื่นนะครับ ผมเลยมาเป็นตัวแทน ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ
อ๋อ
ผมชื่อลาเวนอาลาดเป็นลูกชายของโอแมนเองครับ
ฮะ อะไรนะครับ
ผมชื่อลาเวนอาลาดเป็นองค์ชายของเมืองเมสตาครับ
องค์ชายสินะครับ
ครับ
แล้วคุณโอแมนล่ะครับ
คุณโอแมนติดภารกิจที่อื่นครับ
อ๋อติดภารกิจสินะครับ
ครับพอดีไม่สะดวกมา
งั้นผมขอแนะนำตัวแล้วกันนะ
ครับ
ผมจักรพรรดิลาฟินานที่หนึ่ง ยินดีที่ได้รู้จักครับ
อ๋อยินดีเช่นกันครับ ส่วน
ผม ฮันส์ วอน คอส เป็นมือขวาของจักรพรรดิ
อืม ฉันนึกว่านายยังเป็นองครักษ์เหมือนเดิมนะฮะ
ใช่แล้ว เรเว่น
งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
งั้นเชิญทางนี้ก่อนครับ
ได้เลยครับ
เออแต่ถ้าจะเรียกชื่อผมจริงๆผมก็ชื่อบลูอายครับ
Blue Eye สินะครับ
ใช่ครับ
แล้ว
ถ้าไม่อยากเรียกคุณจักรพรรดิ ก็เรียกคุณบลูอายก็ได้ครับ
อืมได้เลยครับคุณ Blue Eye
อ่างั้นเชิญทางนี้นะครับ
โอ้เอิ่ม
อ่า โอเคครับ
โอ้คุณ Blue Eye
เรื่องที่ผมจะมาคุยวันนี้ก็ตามที่ ผมได้เขียนไว้ในจดหมายเลยครับ
อืม เรื่องความสัมพันธ์สินะครับ
ทั้งความสัมพันธ์และการพัฒนาเมืองครับ
อืม
ตอนนี้คุณก็น่าจะรู้เรื่องการปฏิวัติของลาฟินาน นะครับ
ครับ โอ้ขอบคุณครับ
ก็ ตอนนี้ผม ที่เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติก็ขึ้นเป็นจักรพรรดิเรียบร้อย
อืม
และผมก็ มีแผนที่จะ พัฒนาหลายอย่างอยู่แล้วครับ
อืม
งั้นขอยกตัวอย่างนะครับ
ได้เลยครับ
คุณเห็นภาพนี้ไหมครับ
เอ๊ะ เห็นครับ
นี่ไม่ใช่ภาพวาดครับ
ผมว่ามันรายละเอียดมันชัดมากเลยอะ คุณคุณไม่ได้วาดจริงๆเหรอ
ไม่ครับ ผมไม่ได้มีหัวศิลป์ขนาดที่จะวาดภาพได้ นี่เรียกว่าภาพถ่ายครับ
เอ๊ะภาพถ่ายเหรอ
ภาพถ่ายมาจาก กล่องสี่เหลี่ยมกล่องหนึ่ง ที่มีชื่อว่ากล้องครับ กล้องนี้เปรียบเสมือนเครื่องมือในการวาดรูปเครื่องมือหนึ่งเลยครับ
อืม
แต่ไม่ใช่พู่กันอะไรแบบนั้น
เอ๊ะ
คุณสามารถวาดรูปรูปนี้ ให้เสร็จได้ภายในเวลาไม่ถึง10 นาทีครับ
ผมว่ามันเจ๋งมากเลยอะ นี่คุณทำเองเหรอครับ
นี่เป็น จะพูดว่าเป็นตัว prototype ก็ได้ครับ เพราะสิ่งนี้ผมได้มาจากพ่อค้าต่างแดนนะครับ และตอนนี้เมืองเราก็กำลังวิจัยสิ่งนี้อยู่เหมือนกันครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่เราจะพัฒนา คร่าวๆครับ
อ๋อ
ผมให้รูปนี้เป็นที่ระลึกก็ได้นะครับ
อืมงั้นขอนะครับ
งั้นเรามาเข้าประเด็นกันเถอะครับ
ครับ
ด้วยความที่ตอนนี้ผมก็มีอิสรภาพเป็นของตัวเองแล้ว คุณนินเฟลิสที่เป็นอดีตกษัตริย์ของลาฟินานก็ตายแล้ว เพราะฉะนั้นแผนต่อไปที่ลาฟินานจะทำคือ
เอ๊ะ
ขอเอกราชคืนจากเมสตาครับ
โอ้ คุณรู้
คุณ
อืม
หนึ่งไปถามกษัตริย์โอแมน ว่า จะเอายังไงกับเรื่องนี้
โอ้ ถ้าแล้วคุณ งั้นน่า อืมดูจากท่าแล้ว คือถ้าเรื่องพัฒนาเมืองอะครับเมืองผมช่วยได้นะแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องการขอเอกราช โดยที่ ขอโอแมนอย่างเนี้ย ผมน่าจะต้องติดต่อเขาซึ่งอาจจะใช้เวลานานนิดนึงแต่ว่าผมเชื่อว่าคงไม่นาน เกินพรุ่งนี้แล้วครับ
ครับ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
โอ้แล้วก็
งั้น โอ้พูดก่อนนะครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วที่ผมมาที่นี่ผมอยากจะเชิญคุณด้วย คือ
เอ๊ะ
ที่เมสตานะครับมี จะจัดงานครบรอบกันคืนนี้ผมอยากจะชวนคุณไปด้วยนะครับ
โอ้ยินดีอย่างยิ่งเลยครับ
แล้วก็
ผมก็อยากจะไปเห็นความสวยงามของเมสตาเหมือนกันครับ
อืม
เพราะตัวผมเองก็ไม่เคยไป ก็ได้ยินข่าวได้ยินเขาล่ำลือกันมาว่าเมสตาเป็นเมืองที่ศรีวิไลมากเลยครับ
งั้น ฉันจะบอกนะว่าตอนที่เธอไปถึงเมสตาเธอจะไปอยู่ที่ท่าเรือ งั้นเธอต้องเดินทางมาหน้าวังนะฉันจะรออยู่ที่หน้าวัง ให้
อืมคุณ
ให้คุณฮาร์ทเขานำก็ได้ครับเขาเคยไปอยู่
อ้อโอเคครับ
ใช่ครับ
งั้นก็ได้ครับ
ครับ
ไว้ผมน่าจะไปดูโครงสร้างเมืองอะไรอย่างนี้ แล้วก็สักวันผมจะ พัฒนาลาฟินาน ให้ทัดเทียมกับเมสตาให้ได้ครับ
อืมงั้นผมจะรอดูเลยแล้วกันนะ
ครับงั้นก็ ผมว่าคุณรีบไปส่งข่าว ให้กษัตริย์เถอะครับ
โอ้งั้นได้เลยครับงั้นผมจะกลับเมซ่าแล้ว
ทางนี้นะครับ
ครับ นี่ผมนึกว่าคุณเอาธงออกซะแล้วอีก
ก็ ยัง ไม่ได้มีการ ดำเนินการอะไรขนาดนั้นนี่ก็ผ่านไปแค่3 เดือนนะครับ
โอ้ อืมก็จริงนะ
ธงทั้งอาณาจักรยังเอาออกไม่หมดเลยครับเพราะปักไว้เยอะมากนินอะ
อ๋อ เชื่อเลยครับ โอ้แล้วคุณสลิดนี่คุณหาตัวไม่เจอเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหนเหมือนกัน
อืม งั้นถ้าอยากได้กำลังเสริมหรือว่าอยากได้ทรัพยากรเพิ่มเติมก็เขียนจดหมายมาหาผมได้นะครับ
ได้ครับผมจะรออ่านครับ ไม่ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะส่งไปถ้าอยากขอความช่วยเหลือ
นั่นสินะครับ แล้ว ไหนๆก็ไหนแล้วคุณได้ติดต่อไปยังเมืองข้างๆนะครับเช่นคริสตาลอสอะไรแบบนี้
ติดต่อเรื่องอะไรเหรอครับ
ก็อาจจะเรื่องเจริญสัมพันธไมตรีเพราะว่าคุณก็เป็นผู้นำคนใหม่ด้วย
อืม ก็ ช่วงนี้ก็มีแต่เรื่องการค้านะครับ
อืม
ยังไม่ได้คุยเรื่องสัมพันธไมตรีอย่างอื่นตอนนี้ความสัมพันธ์เราก็เหมือนเป็น เมืองที่ซื้อขายของกันแค่นั้นแหละครับ
อืม ครับ งั้น หลังจากที่ผมกลับไปแล้วผมจะเขียนจดหมายถึงโอแมนเลยนะครับ
ได้ครับ
โอ้อีกอย่าง จดหมายฉบับที่คุณให้อ่ะ ความจริงแล้วถึงมือโอแมนครับ แต่ว่า โอแมนเขาส่งมาให้ผมครับ เพราะ ตอนนั้นก็
ฮะ
คุณส่งไปประมาณอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
ก็พอคุณส่งไปก็ถึงมือโอแมนครับ เสร็จแล้วอีก2-3วันต่อมาก็มา เสร็จแล้วเขาก็ไปส่งมาให้ผม
อ่า
แล้วผมก็เขียนตอบกลับเขาไปว่า เรื่องนี้ก็ให้เขาเขียนมาครับว่าจะทำยังไง ซึ่งก็น่าจะได้คืนนี้เลยนะครับ
อ้าวได้ครับ
ครับ งั้นก็ขอตัวแล้วนะครับ
จะรอนะครับ
ไม่เจอกันครับ
ได้ครับ
เรือฉันก็ผุจริงๆ
ไปกันเถอะครับคุณฮันส์
ได้
การครบรอบในครั้งนี้ท่านโอแมนก็ไม่อยู่ผมก็เลยขึ้นมาเป็นเจ้าภาพแทนนะครับ พูดในงานด้วยครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายกับผมโอแมนอาลา เป็นองค์แล้วก็ ทุกคนเห็น ที่ผมกำลังชี้ไปนะครับ ตรงนั้นทุกคนเห็นกันไหมครับ นั่นคือสิ่งที่จะสื่อว่ามีสิ่งที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ ก็เลยนำมาตั้งไว้ข้างบน
กับ การ ครบรอบเมืองนะครับ
ครับ
แล้ว เมืองคุณก็สวยมากๆเลยนะครับ คุณ ราเวน อาราด
ครับ ขอบคุณครับ
นี่หยุดถ่ายได้แล้ว
ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
อืมมันสวยจริงนะ
เจ๋งมาก
เออ
งั้นต่อไปคงจะเป็นผู้นำคนใหม่ของลาฟินาน ทุกคนนะที่นี้ก็คงแปลกใจสินะครับว่าเขาคือใคร งั้นผมขอเชิญองค์จักรพรรดิองค์ใหม่ของลาฟินานขึ้นกล่าวครับ คุณหิวกันไหมผมให้
ๆอ่า ขอบคุณครับ
I have test test หนึ่งสองโอเค ก็ ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ ได้ถูกรับเชิญมาในงานนี้ ขอชื่นชมเลยครับว่าเมืองคุณเป็นเมืองที่ ศรีวิไลมาก แล้วก็ผมไม่เคยพบเจอ เมืองที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลยครับ เพราะว่าตั้งแต่ผมเกิดมาก็ อยู่แต่เมืองผม แล้วก็ไปไปมาๆกับเมืองคริสทาลอสนี่แหละครับ ก็ไม่เคยเจอเมืองที่ จะยิ่งใหญ่แบบนี้มาก่อน ใช่
อืม
ก็ขอแสดงความยินดีกับ การครบรอบการก่อตั้งด้วยนะครับ ก็ขอให้เมืองนี้อยู่สืบทอดนาน
ครับขอบคุณครับ
ๆ แล้วก็ <coughs> คุณลาเวนอาลาดครับ
ครับ
ขอคำตอบด้วยครับ
ผมจะเอาจดหมายมาขึ้นมาอ่านแล้วนะครับ ขอโทษด้วยนะครับคุณบลูอาย ผมได้คำตอบที่ไม่น่ายินดีมาสักเท่าไหร่กับคุณนะ ผมจะแจ้งให้กับคุณว่า ทางเราไม่สามารถยอมได้จริงๆครับ และหากลาฟินานจะประกาศเอกราชจริงๆ ผมก็ต้องขอประกาศตัวเป็นศัตรูกับลาฟินานครับ
ทำไมถึงคันดาบใส่ผมแบบนั้นล่ะ
คุณอยากรู้อะไรไหมล่ะ เออเอาจริงๆนะผมจำหน้ากากนั้นได้คุณไม่ต้องโกหกผมหรอก
ครับ
คุณเวอร์ซูส
ผมไม่ได้ชื่อเวอร์วูด
แต่ครั้งที่แล้วตอนที่ผมตื่นมาในบ้านคุณคุณยังพูดอยู่เลยนะว่าคุณคือเวอร์ซูส
ก็ผมบอกผมไม่ได้ชื่อเวอร์ซูด
น่าสงสัย
งั้น ผมขอเปิดเผยอะไรสักอย่างต่อหน้าคุณแล้วกันนะ คุณ จำหน้ากากอันนี้ได้หรือเปล่าครับ
ฮะ หน้ากากนั่นมัน
คุณจำได้ไหมล่ะครับ
เออ อย่าบอกนะว่าคุณคือ
ใช่ครับ ผมเองไอตะ
ไอตะ
คุณน่าจะจำหน้ากากนี้ได้นะ แล้วก็ ถ้าคุณเป็นจักรพรรดิจริงๆที่ไม่ได้ปลอมตัวมานะ ผมก็ คงไว้ชีวิตคุณไม่ได้แล้วล่ะ
งั้น ในเมื่อเป็นแบบนี้ ผมก็ไม่อยากจะ ทำหรอกนะครับ อีกอย่างก็ ขอย้ำ สุดท้ายว่า ผมไม่ใช่คุณเวอร์ซูสที่เป็นเลขา และ ถ้าเกิดคุณต้องการจะฆ่าผมจริงๆ คุณคงโดนฆ่าก่อนครับ
เอ๊ะ
เอาเป็นว่า อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ปิดหูไว้ด้วยนะครับทั้งสองคน
เอ๊ะ
อืม
เฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เออเออเออท่านพ่อเรารีบไปกันเถอะ
โอ้ย ไอ้บูอาย
เฮ้ยไม่ได้ของ
โอ้
เราว่าเราพักกันเถอะ
อืม
ไอ้บูอายเอ้ยไอ้จักรพรรดิ
พี่สาว
โอเค
เล่นไฟสเจ็บแสบเลย มันหายตัวไปไหนของมันวะ ไอ้บูอาย แกต้องชดใช้ โอ้ยไม่โดน โอ้ยโอ้ย โอ้ย ฉันก็ว่าฮาสายไปไหนนายเตรียมตัวจะระเบิดนี่
มันไม่ได้มีแผนอะไรหรอก ฮันส์เขารู้อยู่แล้วน่ะ
เอ๊ะ ไอ้ฮัน โอ้ย
บายบาย
ไอ้ฮัน
ว่าจะคุยดีๆด้วยแล้วนะ
บายบาย แกไม่
โอ้ย ก่อนอื่นต้องไปดับไฟในเมืองก่อน แล้วฉันจะแจ้งท่านพ่อเรื่องนี้ยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูคุณอเล็กซ์กับคุณชอนด้วย โชคดีนะไม่โดนสะเก็ดระเบิด แต่สองคนนั้นก็อาจจะปลอดภัยแล้วมั้ง โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ติดไฟเองซะได้
5 minutes later.
โอเคโอเค
พวกคุณโอเคกันใช่ไหมครับยังโอเคนะไม่ได้บาดเจ็บอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ได้บาดเจ็บครับผมมี
โดนผมโดนนิดหน่อยแต่ว่าผมช่วยไว้มีโล่ช่วยไว้
โล่
อ๋องั้นคุณกินไวน์พวกนี้ก่อนก็ได้นะครับมันเพิ่มมันลดความเจ็บปวดได้ครับ ต้องขอโทษในงานวันนี้ด้วยจริงๆนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ
อ่าไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับมันเป็นอุบัติเหตุ ไม่มีใคร
อืม
คาดการณ์ไว้หรอกครับว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
คุณชอนครับ
ครับ
คุณว่าคนนั้นเวอร์ซูสหรือว่าบลูอายกันแน่ครับ
ผมรู้สึกแปลกๆกับเขาเหมือนกันเขาดูเลิกลักมาก
ส่วนคุณอเล็กซ์ครับแล้วคุณจะกลับเลยไหมครับหรือว่าจะพักที่นี่ก่อนเรามีห้องไว้สำหรับคุณครับ
จะอยู่นี่ไหมอ่ะ
เออตามใจลูกเลยลูกคิดไงเดี๋ยวพ่อ
งั้นเรากลับก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
งั้นได้เลยครับต้องขอโทษจริงๆนะครับสำหรับวันนี้งั้นเดี๋ยวผมเดินไปส่งนะครับ
ได้ครับ เอโยเอโย
อืม
โอเคถ้าพ่อใส่ไว้เถอะ
เพื่อความปลอดภัยก่อนเดี๋ยวพ่อจะปกป้องลูก
ใส่ใส่ไว้แล้วเดี๋ยว
พ่อจะปกป้อง
คุณชอนมีชุดใส่ไหมครับเนี่ย
ไม่มีเลยครับผม
เออพ่อมี
ละผมไม่คิดว่ามันจะเกิดอะไรแบบนี้ด้วย
งั้น
พ่อมี
ผมว่าคุณยืมชุดผมใส่ก่อนดีกว่า
โอ้งั้นเดี๋ยวผมไว้มาคืน
โอเค
อืม ก็ เอ๊ะ แกะนี่
อ่าเออเป็นแกะที่เออ emotional support ผม
อ๋อโอเคครับ ก็ขอบคุณที่ ผม ที่ให้พวกคุณเจอเรื่องแบบนี้ก็ กลับปลอดภัยนะครับก็ขอให้ไม่เจอทั้งสองคนนั้นแล้วก็ ว่างๆผมจะแวะไปเยี่ยมนะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ
อ่า ครับ
งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับ <laughs> แกะแกะ
ครับ
อ่าดูเหมือนมันจะชอบคุณนะครับ
เอ่ม
เจ้าแกะ
ผมไม่มีที่เลี้ยงสัตว์แล้วครับต้องขอโทษนะ
โอ้ยไม่ไม่ผมไม่ได้จะให้
งั้น
แกะ
เชิญคุณ
แกะผม
บนเรือเดียวครับ
โอเคครับ
และนั่นคือทั้งหมดของ EP 4 ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย